เมนูสุขภาพง่ายๆทำเองได้ที่บ้านวันนี้ชวนมายำเต้าหู้รสเด็ดกันค่ะ วันนี้นะคะพี่ลักษณ์ใช้เต้าหู้งาดำนะคะ จะเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะแล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่ลักษณ์ก็จะมีถั่วลันเตานะคะ ถั่วแดง แล้วก็ถั่วลูกไก่นะคะ อันนี้พี่ลักษณ์ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วนะคะ สามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะพริกหวานวันนี้มีสีแดงก็ใช้สีแดง เพื่อนๆมีสีอะไรก็ใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็พี่ลักษณ์มีเห็ดด้วยนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ ผักขึ้นช่าย อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบแล้วพี่ลักษณ์มีผักสลัดนะคะ เดี๋ยวเราไว้จัดจานแล้วก็ทานคู่กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วเอาเต้าหู้ของเราไปลวกนะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการจีก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ส่วนผักอื่นๆนะคะ พี่ลักษณ์ใช้ลวกหมดเลยนะคะ แล้วก็พวกถั่วเนี่ยมันแช่แข็งอยู่ เพื่อนๆจะใช้แบบอย่างนั้นเลย หรือเอามาลวกอีกครั้งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ตักขึ้นนะคะ ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ ที่ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผักของเราเนี่ยมีความสดค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่กระชอน เอ่อแช่ไอให้น้ำสะเด็ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมยำเลยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ บรรดาถั่วและเพื่อนพ้องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำยำนะคะ น้ำยำของพี่ลักษณ์เนี่ย พี่ลักษณ์มีเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะสะดวกมากเวลาเราทำน้ำยำนะ ใส่เก็บตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวความหวานเรามาเติมอีกครั้งได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่บรรดาผักที่เราเตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ชิมรสชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นเมนูสุขภาพที่พี่ลักษณ์เชิญชวนนะคะ อิ่มอร่อยสบายท้องมากเลยค่ะ ทานกับ ผักสดหรือผักสลัดของเพื่อนๆนะคะ ที่มั่นใจว่าปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูจากเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมาติดตามช่องของพี่ลักษณ์นะคะ พี่ลักษณ์กำลังทำ challenge อยู่นะคะ ร้อยวันร้อยเมนูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ